สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดในแดนลบ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อประเมินแนวโน้มเงินเฟ้อ และท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า ดัชนี ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค จะปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบรายปี หลังจากดีดตัวขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างไรก็ดีดัชนี NASDAQ สามารถปิดในแดนบวกได้จากปัจจัยหนุนของแรงซื้อในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา สามารถปิดในแดนบวกที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มรถยนต์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งช่วยชดเชยการลดลงของหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเผยข้อมูลการส่งออกของจีนที่ต่ำกว่าคาดการณ์ โดยดัชนีสต็อกยุโรป หกร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวก จากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่ต่ำกว่าคาด ได้คลายความกังวลของนักลงทุนที่ว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐอาจคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อสกัดเงินเฟ้อ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกไป ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจีนมีการเปิดเผยยอดส่งออกและยอดนำเข้าที่ยังคงขยายตัวได้ดีในเดือนพฤษภาคม ขณะที่ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยบ้านเราเซ็ตอินเด็กซ์ปิดบวกเล็กน้อยที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการเริ่มต้นเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศเป็นวันแรก ซึ่งต้องติดตามต่อไปว่าในวันถัดไปจะยังสามารถเร่งฉีดวัคซีนได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ เพราะจะสามารถช่วยสร้างความหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยได้มากขึ้นค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ดีการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ได้ชะลอแรงบวกของราคาทองคำในระหว่างวันค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดลบไป ศูนย์จุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบลดลงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม ขณะเดียวกัน นักลงทุนจับตาการเจรจาระหว่างสหรัฐและอิหร่าน เกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์ในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ภาพรวมตลาดหลักทรัพย์ในสัปดาห์ที่แล้ว แกว่งตัวในกรอบ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมตอบรับในเชิงบวก และคลายความกังวลเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายทางการเงิน อีกทั้งตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ ปรับตัวลงในช่วงท้ายสัปดาห์ จากแรงเทขายทำกำไรและการปรับพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุน เรามองว่าแม้ปัจจัยกดดันเรื่องของเงินเฟ้อจะยังมีอยู่ หลังเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมีการเร่งฉีดวัคซีน และราคาสินค้าที่ถูกกดดันจากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน แต่ด้วยปัจจัยแวดล้อมของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่ใช่มีเพียงสหรัฐอีกต่อไป นโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลายและนโยบายการคลังแบบขาดดุล น่าจะยังช่วยทำให้นักลงทุนยังมีมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดทุนต่อไปค่ะ โดยเรายังคงแนะนำสะสมกองทุนในจีนและยุโรปได้แก่ กองทุนเปิดกรุงศรี เค เอฟ เอ China กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม China และกองทุนเปิด เค แทม เค ที Euro ค่ะ ในขณะที่นักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนสูงกว่าตลาด และคุ้นเคยกับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เราแนะนำกองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech โดยกลยุทธ์หลักยังเป็นการกระจายความเสี่ยง และลดการกระจุกตัวออกจากสหรัฐ และกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐเป็นหลักค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ